รีวิวนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ E Car e เก้าสิบสอง นะบิดกุญแจมาปุ๊บ เห็นไหมขึ้นภาพหลังเลยนะครับจริงๆแล้วผมจะใช้คำว่าอันนี้สำหรับรถตู้ทึบนะสำหรับรุ่นนี้เอาไปติดพวก foodtruck ได้เลยนะครับสายผมต่อพิเศษให้เป็นเจ็ดเมตรครึ่งนะครับ สามารถสั่งไปติดได้เลยนะอันนี้ผมให้ดูนะถ้าข้างหลังเราไม่ไม่เห็นเนี่ยแต่ว่าคันนี้มันเห็นว่าคันนี้มันเป็นมันจะเป็นกระจกธรรมดาเห็นไหมครับแต่ถ้าสำหรับรถตู้ทึบที่มันมองไม่เห็นเนี่ยเราสตาร์ทรถมาเราสามารถดูกล้องเนี้ยแทนภาพแทนภาพด้านหลังได้เลยนะครับ ตัวภาพเนี่ยมันปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมครับ แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเงี้ยอ่ะผมสมมติผมขึ้นภาพไปอย่างงี้นะผมเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ มันก็จะตัดเป็นภาพเต็มให้เห็นไหมครับ พอปลด มันก็จะเป็นภาพนี้ให้เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้กล้องหน้า ทู เค นะครับเห็นไหมกล้องหน้า สองจุดเจ็ด เค กล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอันนี้เป็นภาพของกล้องหลังนะครับที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะส่วนกล้องหน้าเนี่ย เอาเรื่องนะเห็นไหมชัดชัดเลยเห็นไหม นี่นะครับเราปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับสนใจเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวมีลิงก์สั่งซื้อด้านล่างนะครับสำหรับรถตู้ทึบรถ foodtruck นะครับเข้ามาดูได้นะมันจะมีลิงก์ที่ผมบอกนะครับว่าสายขนาดสายยาวห้าเมตรสายยาวเจ็ดเมตรครึ่งสายยาวสิบเมตรนะครับมีหมดนะตัวกล้องเนี่ย ถ้าดับกุญแจแล้วบันทึกขณะจอดด้วยนะครับบันทึกภาพเป็น time lapse นะเป็นภาพเลื่อนเร็วๆนะชุดสายไฟจะไม่จะไม่ใช่ชุดปลั๊กเสียบจุดบุหรี่อย่างนี้นะครับมันจะเป็นชุดที่เข้าสายไฟบวกอ่าเข้าสายไฟสามเส้นนะครับเป็นไฟตรงเส้นหนึ่งไฟบิดกุญแจเส้นหนึ่งแล้วก็สายกาวเส้นหนึ่งนะครับส่วนวิธีการเข้าเนี่ยสั่งกับผมนะครับทักมาถามได้นะว่าจะเข้าแบบไหนนะหรือว่าถ้าอยากจะเข้าแบบ field tab สั่ง field tab ได้นะครับมีลิงก์มีลิงก์อยู่นะครับสั่งเพิ่มเข้าไปได้นะ ใส่เกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับภาพกล้องหลังนะจะให้ดูข้างหลัง เห็นไหมถ้าเรามองผ่านกระจกเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ เห็นไหมถ้าเรามองผ่านกระจกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง มันก็จะมองผ่านผ่านมุมกระจกตรงนี้แต่ว่าพอเราเปิดแล้วเนี่ย ให้เราดูข้างหลังเนี่ย นะ ตาชัดกว่าเยอะ มองเห็นชัดกว่าเยอะเห็นไหมครับและที่สำคัญมันปรับสูงต่ำได้ด้วยนะอยู่ที่มุมที่ต้องการครับ